สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงนะคะ ชาวราศีเมษจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสาม เมษายนจนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชาวเมษว่าไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ชาวเมษจะมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ และมีอะไรที่ชาวเมษจะต้องระวังบ้างนะคะ โอเค ขอพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ และพลังแห่งไพ่เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวเมษสิบใบนะคะ ชาวเมษเป็นยังไงกันบ้างคะ สามเดือนที่ผ่านมานี้สู้ๆกันนะ โอเค ครบแล้วสิบใบนะคะ ชาวเมษนะคะ สามเดือนนี้นะคะ ดีมากเลยอ่ะ ดีจัง ไม่มีอะไรต้องห่วงเลยนะคะ แต่อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ ดูรายละเอียดกันก่อน พอบอกดีแล้วอย่าเพิ่งปิดนะคะ ชาวเมษนะคะ สามเดือนนี้นะคะ มิถุนา เอ้ย ไม่ใช่ เมษา พฤษภา มิถุนานะคะ สามเดือนนี้เนี่ย คุณจะเป็นคนค่อนข้างรักอิสระเนาะ สามเดือนนี้เป็นอะไรที่อยากจะออกไป ผจญภัยเที่ยวเล่น ให้มันมีความสุขนะคะ ชิลๆกับชีวิตนะ ไม่ค่อยคิดอะไรเยอะนะคะ เหมือน เหมือนเด็กวัยรุ่นน่ะ ทำตัวเหมือนเด็กวัยรุ่นนะคะ ไม่ค่อยจะ เอ่อ เครียด ไม่มีอะไรเลย ซึ่งดีมากนะคะ คุณไม่เครียด ไม่คิดเยอะ ไม่อะไรเลย แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยพอเพียงนะคะ ถามว่า ไพ่กลับหัว ถามว่าไพ่เนี่ย มีเงินมีทอง คือมีเท่าไหร่คุณก็ใช้เท่านั้นนะ คุณดีจังเลยค่ะ ชาวเมษ คุณ คุณชิลมากเลย สามเดือนนี้นะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ ในช่วงของ สามเดือนนี้นะคะ บางท่านบางคนนะ จะมีเซนส์ ค่อนข้าง ค่อนข้างแรงนะคะ เซนส์ค่อนข้างแรง แล้วก็มีเสน่ห์กับคนรอบข้างนะคะ ไปไหน ไปไหนมาไหน คนเห็นคนเอ็นดู คนเห็นคนรักนะคะ ไม่ค่อยที่จะ มีปัญหากับใครนะคะ การเจรจาสื่อสาร ที่ ปกติแล้วเนี่ยคุณเป็นคนอาจจะพูดไม่เก่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะเจรจาสื่อสารได้ดีขึ้นในช่วงสามเดือนนี้นะคะ แล้วก็จะมีคนให้การสนับสนุนดีในเรื่องของงานนะคะ งานจะดี ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ บุตรบริวารให้การช่วยเหลือดี หัวหน้างานดี หัวหน้างานก็ ก็รักคุณนะ แต่ว่าสามเดือนนี้เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรที่มัน จริงจัง เขาก็จะดูนิ่งๆ เหมือน เหมือนไม่ได้มีอะไร แต่ลึกๆอ่ะเขาเอ็นดูคุณอยู่นะคะ เขาเอ็นดูเขารักใคร่ก็สนับสนุนคุณอยู่ เพียงแต่อาจจะไม่ได้แสดงออกแบบ โอ้เข้ามาโอบหน้าโอบหลังกอดหน้ากอดหลังอะไรเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้น เขาก็จะมองดูคุณแบบห่างๆ แล้วก็ให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณแบบนิ่งๆขรึมๆอะค่ะเออ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ การเงินของชาว เมษเนาะ ชาวเมษ เอ่อ การเงินดีนะคะ การเงินดี แล้วก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องเงินนะ ติดขัดตรงไหนเนี่ย คุณกลับไปขอ เอ่อ ญาติผู้ใหญ่ได้นะคะ ไปขอเพื่อน ไปขอยืม เพื่อนนะคะ ไปขอยืมพี่น้อง พ่อแม่ปู่ย่าตายายได้หมดเลยนะคะ ญาติพี่น้องเนี่ยให้การช่วยเหลือได้ในเรื่องของการเงินนะคะ แต่จริงๆอะถ้าถามว่า มีปัญหาอะไรไหม คุณไม่ค่อยเครียด ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเงินนะ คุณก็เฉยๆชิลๆนะคะ บางท่านบางคนเนี่ย อาจจะ อยากจบกับสิ่งที่ ที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ คุณอาจจะทำงานในที่ที่หนึ่งแล้วมันประสบความสำเร็จแล้ว แล้วคุณก็รู้สึกว่า คุณก็อยากจะพอละ อยากจะไปเริ่มทำอะไรใหม่ที่มันท้าทายตัวเอง หรือช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่คุณอยากพัก คือทำมาเหนื่อยแล้ว สามเดือนเนี้ยฉันขอพักก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ว่าจะทำอะไรต่อ เป็นไปได้นะคะ สำหรับบางท่านบางคนนะคะ แต่ถ้าคุณยังคงทำงานอยู่ที่เดิมเก่าๆ ที่ที่เก่าที่เดิมเนี่ยนะคะ คุณก็จะเป็นประมาณเหมือนอารมณ์แบบ สบายๆ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ ทำงานจบไปเป็นวันๆนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรที่ต้องคิดเยอะ ไม่มีอะไรที่ต้องเครียดมากนะคะ เอ่อ การงานดีมากนะคะ เป็นงานที่คุณทำไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ แต่ถามว่าคนไหนที่คิดอยากจะจบกับงานที่อยู่ปัจจุบันนี้แล้วไปเริ่มต้นงานใหม่จะประสบความสำเร็จไหม ถ้าดูจากหน้าไพ่ก็ประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้รับความสำเร็จ นะคะ โดยเฉพาะเรื่องงานเพราะคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนทำงานเก่ง คุณเป็นคนทำงานแบบลุย ลุยไปข้างหน้านะคะ ลุยแบบ คือ ต้องได้ต้องทำให้ได้อย่างเงี้ยคุณก็ไม่เคยยอมแพ้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรถ้าลงมือทำแล้วเนี่ยคุณจะต้องทำให้มันสำเร็จซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรในสามเดือนนี้นะคะคุณจะคิดทำงานใหม่หรือจะทำอยู่ที่เดิมยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จนะคะโดยเฉพาะสามเดือนนี้คุณมีเซนส์ค่อนข้างดีนะคะเซนส์ลึกๆของคุณเนี่ยดีมากสัมผัสที่หกของคุณเนี่ยนะคะลางสังหรณ์ดีแล้วก็ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะพูดจาอะไรมักจะเป็นที่ หลงไหลของคนรอบข้างนะคะการเจรจาสื่อสารกับผู้ใดในช่วงสามเดือนนี้คนรอบข้างมักจะฟังคุณนะคะมักจะได้ผลในทางที่ดีนะคะแต่ ไม่ได้ให้ไปหลอกลวงเขานะคะคือพูดในลักษณะที่เป็นความจริงคุณจะมีน้ำเสียงการแสดงออกทางสีหน้าทางอารมณ์ทางอะไรหลายๆอย่างที่มันบ่งบอกถึงความจริงใจทำให้คนฟังเขารู้สึกอบอุ่นแล้วเขาก็จะคล้อยตามในสิ่งที่คุณพูดเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะไปขายของไปติดต่อลูกค้าไปทำอะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะประสบความสำเร็จหมดนะคะ โอเคทีนี้มาเรื่องความรักนะคะความรักของชาวมีคู่ ช่วงนี้ก็ ก็ไม่มีปัญหานะคะชาวมีคู่ก็ปกติกันดีรักกันดีนะคะเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยบางคู่เนี่ยคุณอาจจะใช้ เหตุและผลค่อนข้างเยอะคุณคุยกันด้วยเหตุด้วยผลซึ่งถามว่าการคุยกันด้วยเหตุและผลเนี่ยดีไหมดีนะคะเพราะมันทำให้เราเนี่ย ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันตัดสินใจได้ด้วยเหตุและผล มันก็ทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมามันค่อนข้างดีนะคะมันก็ทำให้คนมีคู่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนชาวโสด ชาวโสดเนี่ย ก็ยังโสดต่อไปเนาะคุณอาจจะแค่ได้มีการแบบ คุยกับคุยคุยกับคนแล้วคุณถูกใจแต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะสานต่อมาเป็นเป็นคู่เป็นแฟนกันนะคะอาจจะได้ได้เจอได้คุยได้พบปะได้รู้สึกว่าเออคุยกับคนนี้แล้วสนุกดีมีความสุขดี แต่แค่ประมาณนั้นนะคะในช่วงสามเดือนนี้ เอ่อความรักแล้วสุขภาพนะคะสุขภาพ เอ่อสุขภาพสำหรับชาวเมษเนาะ ชาวเมษเวลาคิดนานๆเนี่ยถือว่าดีใจได้นะคะเพราะว่าไพ่มันไม่ออกไม่ออกอะไรมาให้ ให้เป็นกังวลนะคะสุขภาพก็จะมีเรื่องของแค่ อาจจะ ข้อเท้าข้อเข่าปวดหลังบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมธรรมดานะคะจริงๆแล้วบางคนไม่เป็นไรเลยด้วยซ้ำเพราะว่าไพ่ไม่ได้มีอะไรที่ ที่ออกมารุนแรงขนาดนั้นสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ แข็งแรงดี แล้วก็ยังโหมงานหนักได้เป็นอย่างดีนะคะ อาจจะมีเรื่องของเท้าพลิกเท้าแพลงอย่างที่บอกนะคะ เดินเหินก็ให้ระวังนิดนึง จะเดินถ้าเป็นผู้หญิงใส่ส้นสูงเนี่ยยิ่งต้องระวังนะคะ บางครั้งเดินตามฟุตบาทนะมันมีร่องเล็กๆ แล้ว รองเท้าส้นเข็มอะมันตกไปในร่องแล้วเท้าเราอาจจะพลิกได้นะคะ พอพลิกเราก็อาจจะทำให้เส้นเอ็นมัน อักเสบมันยืดมันมันขาดได้อะไรเงี้ยนะคะ ให้ระวัง แต่ว่ามันจะไม่ใช่อุบัติเหตุแบบร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะคะ เป็นแค่แบบบางคนก็อาจจะแค่เล็บขบ เอ่อเป็นตาปลา เท้าพอง ใส่รองเท้าใหม่แล้วเท้าพองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นิดๆหน่อยๆ ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น โดยรวมแล้วชาวเมษถือว่าดีมากนะคะ การงานดี เงินดี สุขภาพดี ความรักดี ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงมากนะคะ สิ่งที่ต้องระวังมีอะไรอีกบ้าง สิ่งที่ต้องระวังแทบไม่มีเลยนะ สามเดือนนี้ถือว่าดีหมดนะคะ การเจรจาดี นะคะ เป็นเสน่ห์เป็นที่รักของคน บางท่านบางคนเนี่ยอาจจะ อาจจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เป็นเทพผู้หญิงคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ด้วยนะคะ แล้วบางท่านบางคนก็อาจจะมี ท่านยม คุ้มครองด้วยนะคะ ท่านท่านไหนไหว้ท่านยมอยู่นะคะ บูชาท่านยมอยู่เนี่ย ท่านให้การดูแลคุ้มครองท่านคุณอยู่นะคะ ในช่วงสามเดือนนี้ ถ้าท่านไหนไหว้พระแม่ลักษมี พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่ตรีมูรติ นะคะ พระแม่กาลี พระแม่อุมานะคะ ท่านเหล่านี้ให้ความคุ้มครองคุณอยู่นะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องเป็นกังวล ถ้าอยากจะมูก็มูได้นะคะ ก็ตามนี้ประมาณนี้นะคะ ชาวเมษ ชาวเมษดีจนคลิปสั้นน่ะ เออ เพราะว่าคลิปคนอื่นเขาประมาณ สิบสี่ นาทีเนาะ ชาวเมษก็จะสั้นกว่าคนอื่นเขาหน่อยหนึ่ง ซึ่งก็ดีแล้วค่ะ จะได้ไม่ต้องฟังกันนานเนาะ ถือว่าโดยรวมสามเดือนนี้ชาวเมษดีมากนะคะ ไม่มีอะไรต้องห่วง ก็ยินดีด้วยนะคะ และขอบคุณที่ชมกันมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เหมือนเช่นเคยนะคะ เป็นเพื่อนกันนานๆนะคะ เราจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ